Congratulations สาวสวย
เออ จะเก็บตังค์ไง
ยังอะ
จะเก็บตังค์
จะเก็บตังค์อะไร
ถ้าใช้สถานที่ไงจะทักจีน่ามาตั้งนานแล้ว
นี่ฟังนะ ฟังนะ ฉันก็ไปใช้ที่ของยายใหม่เขา เขาอยู่ตรงนี้ติดกับบ้านฉันคาเฟ่ของเขามันน่ารักตะมุตะมิ
กินอะไรอ่ะ
นี่ก็เลยไปถ่ายงานตลอดเวลาซื้อน้ำอันเดียวคือบลูเบอร์รี่โยเกิร์ต
เลยอะไร อร่อยใช่ไหมชอบอ่ะช่วยโปรโมท
ชอบมาก
นี่เธอกินอะไรด้วยฉันกินอันนี้นะ
เออ กินสุกี้
ฉันกินน้ำเต้าหู้
อ่า
โถตอนแรกก็นึกว่าอุ๊ยจีน่าต้องขายอะไรอยู่แน่เลยกลัวไลฟ์ด้วยไม่ได้
เออเออเออ ไม่ขายไม่ขาย เป็นแม่ค้าแล้วไงตอนนี้ผันตัวเป็นแม่ค้าหมดละ
โอ้โหจีน่าคือทำคอนเทนต์ดีมาก
เธอก็ดี
แต่ฉันไม่ได้ครีเอทีฟเหมือนเธอฉันเป็นสายตาม เธอเป็นสาย
อ๋อแต่คนละอาจจะคนละแนวอาจจะคนละแนว แต่อันนี้ต้องขอชื่นชมนะ ไอ้พวกแบบ
จ้ะ
ที่แบบว่า transition หน้า makeup อะ อื้อ
แกมัน
อดทนเนาะ
แกมันง่ายสุดสำหรับฉันแล้วให้ฉันไปแบบ
เออ
ทำแบบ acting แรงๆอย่างเธอฉันทำไม่ได้แบบไปถอดเสื้อกลางสยามอย่างเงี้ยโอ้ ทำไม่ได้
ลองชวนพี่เต๋อดู
เออเออ
100 ล้านวิว จริง
เคยคิดไหมจีน่าเคยคิดไหมว่าแบบเออแบบรับเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
มีแต่คนนะบอกให้ทำแต่ว่านี่ก็จะบอกเลยบอกว่านี่คิดให้ได้เลย ไม่ติดเลยเพราะเป็นคนแบบนั่งเฉยๆก็คิดออก
เออ
ก็เลยบอกว่าสามารถแบบเฮ้ยเดี๋ยวไว้ว่าอันไหนดีแล้วเดี๋ยวส่งไปให้ทำจบ
ดีดีดีเอามาด้วยเพราะว่าตอนนี้สวยอย่างเดียวไม่ได้นะ ถูกไหม
เออใช่
เราต้อง เราต้อง ขายของนิดนึงนะ
มันต้อง create สุดๆอ่ะเออแล้วมันก็ต้องแอบแอบแบบในแอบโจ๊กนิดนึงอ่ะ
มามา
แอบโจ๊กนิดนึงอ่ะ
ดูสิขอดูบ้านในห้องมีกี่คนนะจีน่า
พักมีอยู่800กว่าคน
โอ้ยเยอะแล้วมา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 ดูสิลองดูสิ
อย่าให้น้อยหน้าเขานะลูกนะ ไอ้800กว่าคนของแม่
อย่าน้อยหน้านะพูดเลย อย่าน้อยหน้า ขอจอขอจอ
นี่เราไม่ไป The Face กับเขาเหรอ ก็ไปเป็น mentor ละ
นี่จะเล่าให้ฟังคือบอกเลยว่าในกลุ่มแฟนคลับอะเห็นคลิปอันแรกใช่ป่ะแล้วก็ซูมซูมแล้วก็ปรับสีกันแล้วก็บอกว่าพี่ใหม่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 
เออ
โกหกหนูใช่ไหมบอกไม่ได้ไปพี่ใหม่แล้วเราก็บอกว่าเราไม่ได้ไป
คือพยายามบอกแล้วว่าไม่ได้ไป ทุกคนก็จะให้ไปอยู่ด้าน
22มายังเผื่อเป็นจีน่า
พัก พออยากอยู่เฉยๆไม่ได้อยากให้ใครมาด่า <laughs> พอเนาะ
เออบางทีเราก็อาจจะต้องการความสงบสุขในชีวิต
เอ
นะ
อก็ทำงานทำธุรกิจ แล้วก็ทำ
เออเสื้อ
คอนเทนต์ของเราเรื่อยๆไป
สวยมาก
ทำไปเรื่อยๆทำตัว thank you ค่ะ
จ้างเด็กเราได้นะ
เอออันนี้ อะไรนะ
อ่ะ ขายงานก่อน โอ้ยทุกคนเป้าหมายค่ะคูณสามคูณสาม
ทุกคน ทุกคนอย่าน้อยหน้าเขาสิลูกนะ ทุกคนอย่าน้อยหน้าเขานะ
เฮ้ยทำไมในห้องเราบอกว่าจริงหรือเปล่าจีน่าเฮ้ยหรือว่าคนไม่เชื่อวะจีน่านี่คือเล่น acting อยู่ปะเนี่ย
รัก ฟังนะมองหน้าปกติแล้วนี่ไม่ใช่คนขี้โกหก กูไม่ไปค่ะ
อ่ะโอเคโอเคเป็นคนไม่โกหกนะคะเป็นคนไม่โกหกแต่เป็นคนแสดงเก่ง
เอออาจจะบอกไม่หมดเงี้ยเหรอ
เออไม่โกหกแต่แค่บอกไม่หมด
เออไม่ไปไม่ไปไป แค่ไปตอนวันแรก
Everyone just one roses ทุกคนแค่หนึ่งกุหลาบหนึ่งกุหลาบจากใครก็ได้20คนมาเร็ว
อืมทำไมเขารู้วิธีกันเนาะอันนี้ก็ไม่รู้เพราะอันนี้ไม่ค่อย PK
เออไม่ค่อย PK ใช่ปะพอเราบอกวิธีแล้วทุกคนจะทำตามบรรลุแล้วบรรลุแล้วห้อง
อ๋อหล่อหล่อหล่ออ่ะทำตามเขาที่เขาพูดอะเร็วๆ
เราจะ โอ๊ยปิดเสียงห้องนู้นก่อนทุกคนปิดเสียงห้องนู้นเลย
ทุกคนเร็วทุกคนลองแกล้งๆให้ดอกกุหลาบไปนะให้อะไรก็ให้มาให้มาหน่อย
จะคูณสามแล้วทุกคน Hi everyone เขาบอกว่าแฟนคลับเรา
ทีวีฝั่งนั้นคือเบสอ๋อ
ในห้องบอกว่า เมื่อไหร่พี่จีน่าจะแต่งงานคะ
โอ้ยเพิ่งจะหาคนคุยได้เองค่ะ3 ปีที่ผ่านมา มันไม่ได้หาง่ายเนอะหนูหนู คนที่มันจะคลิกกับเราอ่ะ
ค่อยๆดูกันไปเพราะจีน่าเขาก็ไม่ได้ง่าย
<laughs> เออเป็นคนแบบ
เขาก็ยากอยู่
เออเป็นคนแบบว่าเออถ้าสมมติว่า
ช่วยกดหัวใจเลยทุกคนอุ๊
มันไม่ได้เข้ากันก็ไม่ได้อยากแบบเสียเวลาชีวิตอ่ะ
เออเพราะว่าวัยมันก็นะ
อืม 33แล้วอ่ะ
เหมือน ปึ้มแล้วก็ปึ้มเออสามสามเท่ากันเป๊ะเลย
ขอด่าฝั่งนั้นหน่อยได้ปะ
กันเป๊ะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
มันมีคนที่สามมันมีคนที่สาม MPV MVP อยู่ฝั่งนู้น ยายเบส
อุ๊ย ใครแฟนเธอเหรอ
ไม่ใช่ยายเบสก็คือเป็นเพื่อนของแน็ก ที่อยู่ฝั่งเธอ
พี่เบสเจบีค่ะ
ปลอมยายเบสมันปลอม ตอนโดนขอรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหม
เอาไงดีอะเราก็รู้อยู่แล้วอะเนาะว่าเราจะโดน
โอเค
<laughs>
พอโดนแล้วมันสวยแบบสวยอุ้ยจิ้มนะเข้าไปในนี้แล้วมันสวยเลยเนาะพอมันเป็นว่าที่แล้วมันออร่ามันจับเนาะ
ว้าย จริงเหรอจริงเหรอมันไม่ได้แต่งเลยนะแกมันไม่ได้แต่งเลยนะเว้ยมันแค่ถูกขอเองนะ
จริงจริง ใช่แต่มันมีออร่าบางอย่างโดยที่เราไม่ต้องแบบพยายามอะเข้าใจปะ ไม่ต้องพึ่งเหมยเหมยตูอะเข้าใจไหม
แต่พอมันยังไม่ขอพอมัน ยังไม่ได้โดนขอมันก็ต้องพยายามเหมือนกันนะ แก แต่ก็ต้องพยายามเหมือนกันพยายามหนักด้วยสำหรับเรา
อุ๊ย คุณทำรายการแนวตั้งเหรอ นี่ไงยายเบสโผล่มาละ
พี่เบสพี่เบสอย่าไปพี่เบส
เดเบสให้ฉันก่อนเดี๋ยวนี้แล้วค่อยไป นี่ชอบที่คุณสัมภาษณ์พี่ก้าวมาก
หรอที่
มันคือเลียวสุดๆละของยายก้าวเขา
จริงเหรอจริงเหรอโอ้ยดีดีดีเนี่ยทำที่บ้านนะทำง่ายๆ1 นาทีคลิป1 นาที
เออเลิศเลิศเดเบสเดเบสเดเบสให้ไม่หยุด เบสเร็วอีก เอาอีก แล้วค่อยไป
ใครมีการ์ดบ้างทุกคนโอ้ยแค่นี้ก็ใครตอนนี้เหลือแค่ปาดถ้าฝั่งนั้นปาดก็คือจบ
คุณโอม ผู้จัดการ คุณโอม ปาดให้ที ปาดมาเลยใหญ่สุดเดี๋ยวโอนตังค์ให้
ว้าย ไม่มีคนปาดใช่ไหมคะ
โอเคจบ
ไม่มีใครปาด Thank you so much นานๆทีจะชนะเขา
เพราะเธอไปกับคนที่เขาแบบเจนกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่เราว่าเราไปเล่นกับคนที่เก่งมากๆอุ้ยได้การ์ดด้วยเจสซี่ you have card นิกกี้ thank you พี่เบสโอ้ยพี่เบสขอบคุณค่ะพี่บอยพี่โรสพี่ครูคณินคณิตขอบคุณค่ะพี่กิฟต์ พี่นามพี่ YSH พี่มิ
ต้องขอบคุณด้วยเหรอ
เออ ใช่
thank you ทุกคนนะคะ thank you มากเลยค่ะ
ได้ก็ถ้า thank you ก็ thank you MVP ของเราเนี้ยอย่างของจีน่าก็คือพี่เบสจ้ะ พี่เบส
เออเบสคุณอูมขอบคุณนะคะ
พี่อะไรนะทีบี พี่คอปเปอร์พี่ตลาดไทยผลไม้อย่างเงี้ยอันนี้เขาก็เปย์เธออยู่
เออ
พี่อ้อ
เออเลิศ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 
ถ่ายเรื่องอะไรอยู่จ๊ะ
ไม่รับแล้วค่ะ
หลด
เพิ่งออนจบไปแล้วก็ไม่รับแล้วพอ
เลือพักก่อนใช่ไหมพักก่อนใช่ไหม
อ่ะอันนี้ก็พูดไม่ได้เนอะเพราะเราก็ยังไม่แบบไม่ได้แบบว่าถึงขั้น40แล้วที่จะแบบว่าโอ้พอพักแล้วค่ะงานในวงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกอาจจะมีเรื่องที่มันแบบว่า
ยังยัง
แต่คือเรื่องล่าสุดอะมันเหมือนนี่ไม่ใช่นักแสดงไงแล้วพอมันไปยืมเรื่องแบบตอนวัยเด็กที่มาต้องมาร้องไห้ต้องอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกหดหู่จังเลยแล้วมัน
อ้าวเธอไม่เวลาเธอร้องไห้เธอเริ่มยืมเรื่องวัยเด็กตัวเองมาร้องเหรอ
กำจัด ใช่เพราะว่าเป็นคนอ่านแล้วถ้าไม่ใช่เรื่องเพื่อนหรือเรื่องครอบครัวไม่อิน
อ๋อเข้าใจเข้าใจอันนี้เข้าใจเลย
เออแล้วแต่ถ้ามันเป็นเรื่องเพื่อนหรือเรื่องครอบครัวอ่านปุ๊บร้องไห้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นเรื่องแบบเรื่องผัวไปมีคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ
เข้าใจ เข้าใจ
ฮะเออก็เลยเหมือนไปยืมพอไปยืมแล้วมันรู้สึกหดหู่อ่ะก็เลยแบบ
เออเข้าใจเข้าใจ
พอไปเลยอ่ะพอไปเลยอืม
เพราะว่าเหมือนแบบ เออถ้าเป็นเรื่องครอบครัวเราเชื่อเลยอะ
เออมัน
มันอินได้แบบมันอินได้เลยเนาะเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องการจากลาแต่พอมันเป็นเรื่องแฟนเรื่องอะไรแบบหรือผู้ชายเรื่องอะไรเรื่องแล้วพอเราแบบ
ใช่ใช่ใช่
พอเราเป็นคนรักตัวเองมากๆอะเราไม่ได้แบบ
ถูก
เออเราไม่ได้เป็นคนที่ฟูมฟายหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ คือพออ่านเสร็จก็ เออคือถ้ามันเป็นเรื่องผู้ชายใช่ป่ะแล้วพออ่านปุ๊บแล้วก็ถ้าเป็นกู
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรื่องมันจะมีความคิดตัวเองเข้าไปไงมันก็เลยแบบเออ
เออเออเออ
ไม่น่าจะอุ้ยแต่นี่พูดกับผู้จัดนะเนี่ย
ผู้จัดเรื่องแรกไง
เออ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 นี่รอดูเลยนะนี่รอดูจริง้
โอ ยเขียนบทกันเองเขียนบทกันเอง แล้วก็ ไปแบบเหมือนไปช่วยดูหน้ากองเองก็เลยแบบ หนุกดีหนุกหนุกเลยแกหนุกหนุกเลย
เรียนรู้แล้วใช่ปะว่าปกติเราเป็นแต่ นักแสดงอะเนาะ
ดีมากเลยอ่ะจีน่ามันดีมากเลยอ่ะ มันดีมากเลย
มันอีก feel หนึ่งใช่ปะ
มันดีแบบ คือเหมือนพอเราทำแล้วมันแบบ เราทำแล้วเราก็เหมือนไปซื้อเวลาช่อง on เองพอเราไม่ได้แบบเป็น partner กับใครอ่ะ
อ่า
มันเหมือนพอเราไม่ต้องเป็น partner กับใครเราได้ทำของเราเองอ่ะ มันเลยแบบใส่อะไรไปก็ได้อะ
เออเออเขาจะโอ้โห
เออเออ
ลงทุนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เรื่องนี้30 ล้าน
แต่ว่านี่เห็นแค่แบบบางช็อตที่แบบชอบลงกันน่ะนี่ว่าเปียงนี่ว่ามานี่ว่ามาแล้วเคมีสองคนอ่ะ
สาธุ สาธุ
และเคมีสองคนดูเข้ากันมากเลยแต่นี่ไม่ได้รู้เนื้อเรื่องนะ
ขอให้วันหนึ่งน้องเราได้ถ่ายเสื้อผ้าของจีน่าที่ร้านมิสตาคาเฟ่
โอ้ว้าว ใหม่ ใหม่ เดี๋ยวจะด่าให้นะ
อย่าพูด
เวอร์มาก เวอร์มากเดี๋ยวไว้จะจ้างงาน จ้างงานเด็กๆได้เดี๋ยวจ้างงานอย่าเพิ่งราคาแพงนะ
จ้างหน่อยจ้างหน่อยจ้างหน่อยโอ้ยหลักหมื่นเอง หลักหมื่นตอนนี้ยังไม่ดังหลักหมื่นพอดังปุ๊บ
โอเคโอเคพูดไปเป็นแสนนะหลักหมื่นก่อนนะ
พอดังปุ๊บ
งั้นเดี๋ยวต้องจ้างก่อนเดี๋ยวไปคุยงานก่อน นี่มีหลายอย่างเดี๋ยวไปคุยงานก่อนเดี๋ยวมาจ้าง
พอดังปุ๊บคืนทุนให้แม่ด้วยเอ้ย คืนทุนให้หน่อย
แป๊บเดียว เชื่อป้าถ้าเคมีเข้ากันนะแป๊บเดียวได้คืนแล้ว
ใช่ไหม อันนี้ไลฟ์ในมือถือหรือว่าไลฟ์ในกล้อง
ใช่แต่ ในมือถือ
แต่ไฟต้องถึงมากเลยนะมันชัดมากเลยอะ
สุด
บอด น้องบอดแล้วค่ะ
ๆก็คือเงยหน้าขึ้นไปบอร์ดอ่ะ โอเค
บ๊ายบายจ้ะ
bye bye นะแต่ออกไงไม่รู้ออกให้หน่อย
ได้เดี๋ยวฉันออกให้เธอไอ้ นี่บ่อยๆเธอลองมาแบบ
bye bye เธอ
เล่น PK บ่อยๆเธอยังออกไม่เป็นเลยเนี่ย
ได้เดี๋ยวไว้มาบ่อยๆแล้วเดี๋ยวไปแข่งด้วย ขอเวลาเดือนหนึ่ง
บ๊ายบายจ้าจีน่าบ๊ายบายจ้า
บาย